ในคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือพันธุ์ของหัวหอมค่ะ เขาเรียกหอมชนิดนี้ว่าหอมแขกค่ะเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูหัวหอมนะคะ หอมแขกหอมแขกพม่านะคะเพื่อน ให้เพื่อนๆดูหัวหอม หัวสวยเลยค่ะเพื่อนค่ะนี่เห็นไหม หัวก็จะสวยๆสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เป็นหัวหอม แขกนะคะ เพื่อนๆบางท่านจะขยายพันธุ์ด้วยการเอาหัวมันไปปลูกก็ได้ เวลาที่เราปลูกหอมออกมาแล้ว แล้วหอมมันติดดอก เมื่อมันติดดอกมันจะมีเมล็ด ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดหว่านก็ได้นะคะเพื่อนหอมแขก บรรจุถุงนะคะหนึ่งถุงสีแดงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ บรรจุที่ ถุงละ8กิโลครึ่งนะคะ แต่เวลาที่อ้อ หรือที่ลูกค้าจะสั่งอ้อเท่าไหร่อ้อก็ขายนะคะ ใครสนใจอยากจะได้พันธุ์หอมแขกไปปลูก 087 ค่ะ 606 9955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับพันธุ์หอมแขกพม่า สั่งกันเข้ามาได้เลยเก็บเงินปลายทางขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ